สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีน้องๆนะครับ อยู่กับเขียดความรุนแรงอีกแล้วครับ โอ้ยเข้าจังหวะเวอร์ครับ อยู่กับน้องเสื้อชมพูครับ อันนี้ เอฟ ซี ครับ ตามมาเล่นเรื่อยๆครับ แล้ววันนี้ผมมาใน map ขับครับ แล้วผมเป็นฆาตกรอีกแล้วครับ พี่ตูนร่างผู้หญิงครับ มากับพร้อมไม้จิ้มฟันลูกอม candy ครับ หาครับจังหวะนี้ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะอะไรอะต้องบอกว่ามันอยู่ไหนกันวะ อยู่ไหนกันครับ น้องๆ งงอยู่ครับ ไปทางไหนดีควรจะเริ่มทางไหนดี งั้นออกมาข้างนอกก่อนครับสูดอากาศครับ โอ้โห ข้างในนี่อับอาย อับอามกูพูดอะไรอีกแล้ววะ พูดไปเรื่อยพูดเยอะแล้วก็ลิ้นพันครับ อ่า signature แล้วเจอ อีโนโอ้ย ทำเป็นหลบทำเป็นเซียน จริงๆไม่ได้เซียนขนาดนั้นหรอก กูแค่พลาดเองอาจจะอาจจะอาจจะเองอาจจะเอตัวเองแหม ใครจะทำอะไรพี่ แกไม่รอดฉันหรอก โดนไปหนึ่งทีแล้วไปแล้ววะเอาหาย เอ้ยเอ้ยเอ้ยขาขาแหมแม่สาวขาขาว แกจะรอดได้ยังไง ไปไปวิ่งไป ไอ้หนูเตี้ย ติ๊ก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  เอ๊ะ ฮะ เอ้า เฮ้ยเออ พี่มาแล้ว จะไปไหน จะไปไหนหนึ่งที แล้วก็เบาไปก่อนเลย อ้าว สองทีอ่าเบาไปก่อนครับ แจกจ่ายความเจ็บปวดครับ อย่างที่จานเซเขาพูดไว้ครับ มันอยู่ข้างล่างอะโอ้โห เมาส์หลอน โอ้ ฉันละเกียดเหลือเกิน มันต้องซื้อใหม่แล้วแล้วจริงๆนี่ แกไปไหนอันอันนั้นเจอหนึ่งที เอ้ยเอ้ยโดนบอกว่าไม่โดนไม่เป็นไร หนูจะวุอืมตอนเองเป็นฆาตกรเนี่ย เองเล่นพี่ไว้ซะเจ็บแสบเลยนะ เฮ้ย ทืบไปหนึ่งที ติดอีกเอา แหมฉันเห็นออร่า ออร่าแกมันออกแกจะหนีฉันไปไหน ไอ้น้อง พี่วิ่งไปแล้ว อยู่ไหน เฮ้ย ฮะ อ้าว เฮ้ย หายจริง หายเร็วทันควร หายควรทันใจ อ้าวเว้งดิ เหงาเลย โอ้โห คิดเยอะไปหน่อย ไอ้หนูนั่นวิ่งยาวเลย กลับมาเหงาอีกแล้วครับ ต้องหาเพื่อนเล่นครับ ไปอยู่ไหนกันหมดวะ เรามาดูอ่ะเจ๊ เออโอ้ยยิงด้วย โอ้โห ยิงโดนด้วย แต่ก็โดนไปหนึ่งทีครับ ไม้จิ้มฟันผมโคตรจริง โคตรจิ้ม โคตรจิ้ม จิ้ม จิ้งจึก จิ้มจึก ไปเลยแม่สาวปืนโต นี่ตากผ้า ไหนคนต่อไปเขาจะไปอยู่ไหนกัน อ่ะอ่ะอ่ะ อยากหล่อ อยากหล่อหรือเปล่า อยากหล่อหรือเปล่า ถ้าดึงนี่คือจบนะ ถ้าดึงก็คือจบนะ ถ้าดึงคือจบนะ อ้าวยิงอีก ขยันยิง ขยันยิง โอเค เอาหมอนี่ก่อน แหม มามามา ตากผ้าสักทีสิ ตึ้ง สวย เอ้ย ไปไหนแล้ว โอ้โห แมปใหญ่ซะด้วย จะไม่ชอบแบบนี้เลย เฮ้ย มีรอยเลือดอะ ตาม เราจะเอาตามสิทธิ์อ่ะนั่นน่ะอ้าวโหเครื่องเสร็จ แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบว่าไงโอ้ยยิงโดนด้วยโอ้โหแม่นนะเนี่ย ไปแล้วอ่ะ อันนี้ว่ายังไง ว่ายังไงคุณหนูคุณหนูจะไปไหน คุณหนูจะไปไหนโดนล้มแล้วแล้วเห็นหนึ่งคนอยู่ตรงนู้น ดังนั้นต้องฟันนะครับ ไม่ไม่ไม่ตากผ้าแล้วครับจังหวะนี้ไล่ไว้ก่อนครับเผื่อล้มหมดก็คือหวานเลยครับ เซอร์ไพรส์ครับคุณแม่ ไปไหนแล้วเอาใครดี เอาเมาส์หลอนโอ้โอ้ โอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันยังไหวอยู่ อะเจ๊ะเจ๊ะอะทืบเลยทืบเลย สองตัวล้มนั่นเขาชุบกันไปยังนะ อะเจ๊ะอะเจ๊ะฉันปีนได้ อืมจิ้มจึ๊กโอเคออร่าไม่ขึ้นตาม ปล่อยก่อน มามา ไม่รอดอะยังไงก็ไม่รอดดึงกันไปแล้วมั้งสองโตนั่นน่ะ แต่คนนี้ไม่รอดแน่นอนแน่นอน ไหนดูสิดึงยังคนนี้ ไปแล้วโอเค ดึงกันไปหมดแล้ว ชืบอ้าวยังไม่ปั่นเขาจะไปไหนกันว่า มีไหมแถวเนี้ยมองคนกินไงอะมีไหมแถวนี้มองคนนี้ที่แถวนี้มีไหมเอ่ยพูดอะไร พูดไปเรื่อย อ่าไปตากผ้าดีกว่า สองนั้นคือรอดตัวไปนะที่มาดึงกันทันถ้าไม่ดึงกันนี่จบแล้วนะล้มสี่แน่นอน นอนพื้น ไอ้หนูเสื้อชมพู ไอ้หนูเสื้อชมพูจะไปอยู่ไหนครับลูก ป้ามาแล้วลูก เฮ้ยหายว่ะ ดึงกันหมดแล้วเรียบร้อยแน่นอน กระทืบอ้าวมันยังไม่ดึงนี่ แกยิงอยู่ข้างบนเหรอโอ้ไม่มีเพื่อนมาช่วยน่าสงสารจัง ไม่ต้องห่วงพี่มาแล้วเดี๋ยวพี่ช่วยเองพี่ช่วยตากผ้า แห้งแน่ๆไหนนะคนนี้เขาดึงแล้วแล้วเขาจะไปอยู่ไหนกัน อ้าวออกเฉยอ้าวเฮ้ยอ้าว เอ๋ตัวเองไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มเทสดีเปล่า เองเทสดีเปล่าจะไปช่วยเขาหรือเอ้ยรอดอ๋อเลือดเต็ม ยังไง พี่มาแล้ว แก โดนแกโดน ชึบ อ๋อเฮ้ยหัวขาดแล้วอ๋อ อ๋อโอ้โหออกเฉยโอ้พ่อหนุ่มเท็ดดีนี่ เล่นไม่ได้ก็ถอยเอาเฮ้ยโอ้โหดึงอะไรกันตรงนี้โอ้แย่จัง อ่ะยังไงไอ้หนู เหลือแค่เองแล้ว เองจะหนีได้หรือเปล่าอืมโดนจึ้ง ถึงเสี่ยวกระเป๋าเยมา จากผ้าครับจังหวะนี้น้องๆนี่แน่เอาคืนก่อนไอ้หมอนี่นี่ตอนเป็นฆาตกรนี่เล่นผมไม่ยั้งเลยตึงเกิน ผมก็ต้องเล่นน้องเขาคืนไม่หยับปากไม่ยั้งมั่งนะครับพูดอะไรวะทำไมชอบพูดอย่างนี้วะ ติดติดขัดขัดลิ้นลิ้นพันพัน มันมันปนกันไปอ่ะฮะ มาเลยแม่สาวปืนโตแขวนเลย มายืนรอ เกมจะจบหรือเปล่า ยืนรอก่อนนะ เอ๋ เอาจริงๆนะครับ ในเกมตอนนี้ก็คือแบบว่า จริงๆ ไอ้หนูเสื้อชมพูเนี่ยมันไปแล้วนะครับ มันหลุดไปแล้ว แต่ว่าผมเนี่ยไม่รู้ตัวครับน้องๆ ผมไม่รู้ตัวว่าเขาเนี่ยหลุดไปแล้ว อ่า พอหนูนี่ตายไปปุ๊บ ผมก็งงเลย ทำไมเกมยังไม่จบแบบ คือกว่าจะรู้ตัวเนี่ย ก็คือแบบว่ามันสายไปแล้วครับ นี่ครับรู้ตัวแล้วครับ อ้าว เฮ้ย แม่งมันหลุดออกตั้งนานแล้วนะครับ แต่ความจริงคือผมไม่รู้นะครับ เมื่อกี้เนี่ยผมที่ผมยืนนิ่งๆเนี่ยผมไม่รู้จริงๆครับ เขาไปไหนของเขาแล้ววะ แล้วหาไม่เจอเลยครับ เบ้าเลย เบ้ามีอะเบ้าแป๊บแป๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บแป๊บแป๊บพูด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 อะไรดิ ไปไหนแล้วเอ่ย ไม่เจอแล้วครับ หรือว่าเขาจะแบบว่าสับขาหลอกยังอยู่ประตูเดิมครับ วิ่งมาต้องไกลครับ ต้องรีบวิ่งกลับไปครับจังหวะนี้ พลาดได้ไงอะ อะไรที่แบบว่าไม่ควรพลาดก็คือพลาดเฉยเลยครับ ยังงงฮะ แย่จัง เรียบร้อยมาไม่ทันครับ น้องเขาเปิดจบไปแล้วครับ โอ้โห โคตรจะเสียเลยอะ แย่จริงๆครับ เสียหมามาก โอ้ยน้องนี่แบบว่ารอดแบบฟรีๆเลยอะ แต่ผมว่าต้องเอาสไลด์ไปล้างตาหน่อย เพราะว่าแบบว่าอาจจะตาแตกไปนิดนึงครับว่าเขาหลุดไปแล้วเนาะ แย่จริง <sighs> ไม่เป็นไร มาเรื่องกันอีกตาหนึ่งครับ มาเลย โอ้นี่ผมเอาโหดหน้าเหี่ยวมารอบนี้ แล้วคือตอนเอามาก็ไม่รู้ตัวด้วยว่าหยิบมานะครับ งงอยู่เหมือนกันครับว่า เอาแม่งเพิ่งซื้อ แล้วมันล็อกให้เลย ติดตั้งอัตโนมัติ ผมก็ เอาวะ อยากลอง ไหนไม่เป็นไรละ ลุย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  เอ๊ะเจ๊อย่างเงี้ยดูด จูส ดูดจูส ดูด พี่ดูด ดูด ดูดจนเต็มหลอดจริงๆคือมันปล่อยได้แล้ว แต่ทำไมยังไม่ปล่อย อ้าว เจอ ดูด ยังดูดอยู่ ไอ้หนู เอายังไง เอายังไง ตุ๋ยเลย อือ เออ ขาเป๋เออ เฮ้ย หนึ่งที เรียบร้อย ขาเป๋เลยครับ โดนตุ๋ยไป ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะครับ น้องๆ อย่า ไม่ใช่แบบอย่างที่คิดนะครับ อย่าไปคิดเยอะฮะ พูดไปเรื่อยครับ คนไทยแท้ อ้าว เฮ้ย คิดเชื่อนะ เน่ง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  อาจจะเอ๊ะ โห หนึ่งที อ้าวโห แอคเหรอ แอคไม่ทันนะ ไม่ทัน นี่โดดหนึ่งที โอ้ ชอบ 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 เอ้ย อะฮือ ดีเลยนิดหน่อย แต่ยังก็ยังล้มอยู่ สงสัยจะปิงหนักนะ เราอะ อ่า ตากผ้า ไปกันต่อครับ เขาจะมาช่วยเพื่อนหรือเปล่าเนี่ย เอ๊ะ เอายังไงกันดีหนุ่มๆ อ้าว ไม่รู้ตัวนั่นน่ะ มันไม่รู้ตัว ตัวผมมันไม่มีแสงไง มันเดินงงๆอยู่ อ่ะ เหาะเจอ ตกใจหรือเปล่า สวัสดีครับพี่มาแล้วครับ พี่โหดหน้าเหี่ยวเอง เฮ้ย จะทำอะไร เอายังไง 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 จุกนะ จุก โดนดอกนี้ไปก็ต้องมีจุกกันบ้างแหละ เอายังไงต่อ มอบ มอบหรอ มอบหรอ น่าจะมอบนะ น้องคนนี้ก็น่าจะ เอฟ ซี เหมือนกันครับ น่าจะเล่นไม่ค่อยเป็นครับ กดตามผมมา นี่ ไปไหนดี ตากผ้าใกล้ๆ โอ้ย เขาช่วยกันหมดแล้วอ่ะ เร็วจัง ผมเพิ่งสังเกตอีกแล้ว มันออกกันไปอีกสองคนแล้ว เหลือสามคนจากห้าคน โอ้โห เกมกำลังจะมันๆเลย เหลือสามคน โอ้โห โคตรสงสารน้องพวกนี้มากเลย เหลือสามโตเนี่ย ไหวกันหรือเปล่า อ่า ผมเห็นไง แบบนี้ก็ต้องตามไง พี่มาแล้วครับ ไอ้น้อง โหดหน้าเหี่ยวสยองขวัญมาแล้วจ้า อยู่ไหนกันจ้า อ้าวเจอ ดูด ดูดจวบจวบ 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 โอ้โห เขาเห็นผมแล้วว่าจะแอบตรงไหน อ่ะ ดูด ดูดจวบจวบไป นิดๆหน่อยๆ อืม ไปไหนกันเร็วจวง ผมเดาเลยน่าจะนั่นน่ะ โอ้โห เสื้อเองนี่มันเด่นจริงๆแล้วพี่แล้วชอบใจเหลือเกิน ชมพูแป๊ะเลย น้อง เอฟ ซี คนหนึ่งออกไปแล้วครับ เหลือสองตัว อ่ะ ดูดจบจวบ ไปไหนแล้ววะ อยู่ไหนจ้า อ่ะ ดูดจบจวบ พี่มาแล้ว ไม่ต้องห่วงน้อง พี่โดดตามแน่นอน โอ้เองจะไปไหนกัน ฮัจจ้า สวัสดีครับ อ้าว ยังอยู่ อยู่รอ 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 รอทำไม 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 หืม โอ้ย เอา โดนยิงครับ สะดุจุนเลยอ่ะ โอ้ ยิงเข้าด้วยอ่ะ เจ็บเลย โอ้ โดนอีกแล้ว โอ้ เจ็บ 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 เจ็บนี้อีกนาน จะรอดไหม มันไม่ทัน มันไม่ทัน มันต้องหนึ่งที มันต้องหนึ่งที น้องจะรู้หรือเปล่า ว่า skill พี่พร้อมแล้วอาจารย์ล่ะ โดนอยู่อีกแล้ว สามนัดแล้วนะ ยิงไปสามนัดแล้วนะ ไปไหนแล้ววะ อ้าวเฮ้ย อาเจ๊เอ๋ยตัวเอง มานี่มา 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 โดนตุย อู้ เรียบร้อย หมอบ แฮ่ มานี่เลย นี่ มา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  นี่ คนต่อไป อยู่ไหนเอ่ย แม่หนูหน้าซอมบี้ แม่สาวผมทองหน้าซอมบี้ เอ เอ มาให้พี่หาซะดีๆ ขอทืบเครื่องก่อนเขาปั่นกันเรียงอ้าวปั่นแล้วทืบโอ้ยดึงกันเร็วมากเลย เฮ้ย พวกเจ้านี่ ความเร็วเป็นของปีศาจจริงๆเลยนะ แต่ไม่ต้องห่วง พี่ก็ปีศาจเหมือนกันน้อง อยู่ไหนกันวะ อยู่ไหนกันนะ ไปไหนกันแล้ววะ น้องๆ ไปไหนกันเอาเครื่องนี้ทืบ กระซืบเครื่อง ไปไหนกันแล้ววะ คือเร็วกันเกินไปหรือเปล่า เร็วกันอย่างนี้ผมก็แย่ดิ เฮ้ยหายจ้อย ไอ้หนูอยู่ไหนกัน รายงานตัว ฮัลโหล ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม มีใครอยู่หรือเปล่าฮิวกันเสร็จแล้วด้วย อยู่ไหนกันครับสวัสดีครับ ฮัลโหล อยู่นี่กันไหม ฮัลโหล เอ้ยหายจริงว่ะ เงียบเชียบว่ะ โอ้เฮ้ย เรียบร้อยดิ ไปไหนกันวะ แต่ห้าเครื่องอ่ะถ้าไม่ออกหนีก็ เรื่อยๆผมก็เดินหาเรื่อยๆอ่ะ อยู่ไหนกันครับ เอ้ยเครื่องนี้มีคนปั่นกะชื่อ เฮ้ยออร่าไม่ขึ้นเขาไปไหนกันหมดวะ ออร่าไม่ขึ้นอย่างนี้ผมวิ่งปั่นยาวๆเลยนะวิ่งทืบยาวๆเลยนะอ่ะเจอโอ้ยจ้าหาตั้งนานมานี่หน่อยตัวเองโอ้ย ขอขอที่นึงขอที่นึงก่อนอ่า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 ทำอะไรทำอะไรไม่ต้องก้ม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 นี่มงหนึ่งมงหนึ่งหนึ่งโป้ง ไปไหนแล้วจ้าฮัลโหลจะมาอะไร ดาบนี่คือแบบว่าอาจะอาจะอาจะ อาจะอาจะอาจะ กระชืบเลยครับ ดื้อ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  แกจะไปไหน ผมคือฆาตกรโหดหน้าเหี่ยว ไม่รอดเอาโอ้ยพามาหาเพื่อนอืม โอ้ยหนูไม่น่าเลยเพื่อนเขาก็อยู่ดีๆ โดนไปหนึ่งที อ่าฮะ ยังไงต่ออือหือ หนีหนีแล้วหนีแล้ว เออหนีแล้วโอ้โหเรียบร้อยไม่ไล่แล้วผมปล่อยเลย ไปไหนวะ เปลี่ยนใจแขวนไว้เดี๋ยวเขาต้องมาช่วยกัน เฮ้ไอ้หนูซอมบี้ไปไหนเร็วจัง โตไป อยู่ไหนกันครับอ้าวอยากจะช่วยแบบว่าแล้วช่วยกันเร็วจังที่แท้ก็อยู่ใกล้ตลอด มานี่เร็ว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  รอด้วยรอด้วยรอด้วยนี่แน่โป้งหนิงโอ้ยใส่แพมเพิร์สปะเนี่ยอันนั้นแพมเพิร์สเหรอ โอ้ยหนู แพมเพิร์สเหรอเนี่ย เรียบร้อยมันจบแล้วครับ มันจบแล้วนะอนาคิน ไอ้หนูนั่นตายแล้ว ไอ้หนูนี่ก็โดนจับแล้ว ทุกอย่างมันจบแล้ว ตากผ้า บ๊ายบายครับเออเกลียดว่ะทำเสียงทำไมวะบ๊ายบายครับทุกคนโอ้โหใครดูถึงตรงนี้นี่ขอบคุณมากเลยนะครับเริ่มเจ็บคอแล้วสวัสดีครับไปแล้วนะบ๊ายบายเอ้ยมันหายอะเอ้ยนี่หายไปแล้วหายไปไหนวะอยู่นี่ไงไปแล้วจ้าบ๊ายบาย <chuckles>